สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีประกอบหุ่นยนต์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หยิบโครงหุ่นยนต์ขึ้นมาดูก่อนนะครับ แล้วนำมอเตอร์ไปเทียบดูนะครับ กับรูที่เราจะยึดน็อต ทำทั้งมอเตอร์ซ้ายและก็มอเตอร์ขวาเลยนะครับ พอได้ตำแหน่งแล้วก็ยึดเลยนะครับ ยึดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แกนที่เราจะยึดล้อเข้ากับมอเตอร์นะครับ ใส่เข้าไปทั้งสองด้านเลยครับ นำล้อหน้ามาเทียบกับแกนมอเตอร์ที่เราจะยึดน็อตนะครับ แล้วก็นำล้อหลังมาเทียบกับตำแหน่งที่เราจะยึดน็อตนะครับ พอหาตำแหน่งได้แล้วก็ยึดน็อตเลยนะครับ แล้วก็ใส่ตีนตะขาบเข้าไปครับ มาต่อด้วยขั้นตอนการยึดแกนหุ่นยนต์เข้ากับเซอร์โวนะครับ ดันเซอร์โวเข้าไปให้ตรงล็อกของแกนนะครับ แล้วก็ใส่ลิ้นด้านในแล้วก็ยึดน็อตเลยครับ พอได้ตำแหน่ง ยึดน็อตเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็นำแกนด้านบนมาใส่เลยครับ พอลงล็อกแล้วก็ยึดน็อตเหมือนเดิมครับ ต่อด้วยแกนยึดเซ็นเซอร์นะครับ นำเซ็นเซอร์มาใส่ทั้งสองข้างได้เลยครับ แล้วก็ยึดน็อตนะครับ ยึดน็อตเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ครับ พอเตรียมทั้งสองแกนเสร็จแล้วก็นำทั้งสองแกน ไปติดกับโครงหุ่นยนต์ได้เลยครับ หาตำแหน่งที่จะยึดแกนกับโครงหุ่นยนต์เลยนะครับ พอได้ตำแหน่งแล้วก็ยึดน็อตครับ พอได้แบบนี้แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ คือการใส่แผงวงจรหรือบอร์ดเข้าไปในตัวหุ่นยนต์ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ขอบคุณที่รับชมครับ